อ๋อม อรรคพันธ์ พระเอกมากความสามารถ เป็นพระเอกหนุ่มที่หล่อและมากไปด้วยความสามารถจริงๆสำหรับอ๋อม อรรคพันธ์ ณ มาศที่ปัจจุบันสังกัดอยู่ช่องเจ็ดซึ่งถ้าใครที่เป็นแฟนคลับตั้งแต่แรกๆจะรู้ดีว่าอ๋อมนั้นนับวันก็ยิ่งฝีมือในการแสดงยิ่งยอดเยี่ยมได้รับรางวัลการันตีฝีมือมาแล้วมากมายวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องประวัติคร่าวๆของอ๋อมพระเอกหนุ่มมากความสามารถกันบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแสดงละครมาแล้วนับไม่ถ้วนการศึกษาดีเลิศอ๋อมเกิดวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันอายุ สามสิบเจ็ด ปี เป็นลูกคนโตจากพี่น้องทั้งสองคน จบศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนดาราคาม ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง และระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ สาขาโฆษณา อ๋อมเริ่มอาชีพในวงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณา ถ่าย เอ็ม วี จากนั้นได้แสดงละครเรื่องแรกในบทสมทบกับละครทางช่องสามเรื่อง รักซ่อนแค้น และรับบทตัวรองและบทร้าย จนได้รับบทเด่นเรื่องแรก คือเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์ จนได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำในสาขานักแสดงสมทบชายดีเด่น และรับบทพระเอกครั้งแรกในเรื่องสาวใช้ไฮเทคกับสังกัดดาราวิดีโอ โดยแสดงคู่กับจุ๋ยวรัทยา จนมาเป็นที่รู้จักจากบทหลวงอัคเทพวรากรในละครทวิภพ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แสดงในซีรีส์ภารกิจรักเรื่องราชนาวีที่รัก รับบทเป็นเรือเอกจิรวัฒน์สุขปลัง อ๋อมได้รับรางวัลการันตีฝีมือมากมายอาทิเช่น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โอเคอวอร์ด สองพันเก้า สาขาสุดยอดหนุ่มฮอตแห่งปี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สยามดาราสตาร์อวอร์ด สองพันสิบ สาขาหนุ่มเจ้าเสน่ห์ จากละครเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทีวีอินไซด์ ฮอตอวอร์ด สองพันสิบ สาขาเซ็กซี่ชายฮอตแห่งปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลลูกกตัญญูแห่งปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยหนังสือพิมพ์ Daily Mirror News ร่วมกับมูลนิธิตันบุญวิสาขา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดาราอินไซด์ทีวีอวอร์ด ครั้งที่สาม สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมแห่งปีจากละครเรื่องละอองดาว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลมณีเมขลา ครั้งที่สาม ดาราชายเจ้าเสน่ห์ หล่อเป๊ะแล้วยังมากไปด้วยความสามารถอีกด้วย เรียกว่าครบเครื่องจริงๆ แต่ตอนนี้อย่างที่รู้กันดีว่าอ๋อมนั้นป่วยอยู่ อย่างไรก็ตามก็ขอให้หายไวๆนะคะ